ทีนี้เมื่อวานนี้นะคะ คุณทรายทองก็พิมพ์มาบอกว่า สวัสดีอีกครั้งค่ะครูดา มาวันนี้ก่อนอื่นจะมาขอโทษครูดาก่อนนะคะ ที่ก่อนหน้านี้บางคำอาจทำให้ครูดางงไปบ้าง และอาจเรียบเรียงคำถามไม่ถูกแต่จะมาเล่าประสบการณ์วันนี้ค่ะ ศึกษาการเขียนมูลละเมิดจากครูดามาสักพักแล้ว ยอมรับว่าเครียดเลย และก็กลัวด้วยกลัวพรบเขาจะไม่รับการเขียนมูลละเมิดและต่อรอง แต่วันนี้คือไม่มีการต่อรองใด ๆ อนุมัติและจ่ายเงินไวมากค่ะ ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะ สามีเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์โดนรถกระบะตัดหน้า ตอนแรกกระบะไม่ยอมรับผิดสามีจึงใช้พรบของมอเตอร์ไซค์ตัวเองรักษาเบื้องต้นอยู่ที่ 26,659 บาท สามีกระดูกไหล่ข้างขวาหักขาซ้ายอักเสบมีแผลถลอกตามตัว นอนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล1คืนใบรับรองแพทย์เขียนพักรักษาตัว 60 วัน ศึกษาการเขียนมูลละเมิดจากครูดาทุกคลิป ตอนแรกไม่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ว่าจะต้องเรียกร้องกับใครเรียกค่าอะไรได้บ้างจนมาเขียนมูลละเมิดจากครูดา ตอนนี้ยื่นค่าสินไหมกับพรบยื่นเอกสารทุกอย่างพร้อมการเขียนมูลละเมิด เรียกรวมทุกอย่างประมาณ 95,657 บาท พรบตอบรับจ่ายเต็มวงเงินหักค่ารักษาประมาณ 26,659 บาท เพราะต้องหักค่ะ เพราะว่าพรบที่เราใช้ในส่วนของเราก็จะไปเรียกเก็บจากของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเท่ากับเราใช้ของเขาถูกต้องไหมคะ ทีนี้เขาก็เหลือจ่ายอยู่ที่ 59,341 บาท หลังจากนั้นค่ะ ก็ได้ติดต่อประกันภาคสมัครใจกับบริษัทนั้นแหละค่ะ ยื่นเอกสาร บริษัทอนุมัติจ่ายอีก 42,000 บาท และคู่กรณีคนขับรถกระบะจ่ายค่ามนุษยธรรมอีก 20,000 บาท โดยแบ่งจ่าย 4 งวด งวดละ 10,000 บาทที่โรงพัก งวดที่ 2 5,000 บาท งวดที่ 3 2,500 งวดที่ 4 2,500 วันนี้ได้ลงบันทึกประจำวันยุติค่าสินไหมทดแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปพรบจ่ายที่ 59,341 บาท ก็คือจริง ๆ แล้วก็คือจ่ายไป เกือบเต็ม เพราะว่าบวกกับที่เราใช้ของเราด้วยของเราเนี่ยยังไงก็ต้องไปเก็บกับของเขานะคะ ทีนี้บริษัทประกันภาคสมัครใจก็จ่ายอยู่ที่ 42,000 บาท คู่กรณีให้ค่าสินน้ำใจอีก 20,000 บาท รวมเป็น 121,341 บาท หลังจากนั้นคู่กรณียอมรับผิดได้ภาพจากกล้องมาว่าเขาเนี่ยขับรถตัดหน้า บริษัทก็เลยนำรถจักรยานยนต์ของสามีไปซ่อมเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า คุณทรายทองเขียนมูลละเมิดอย่างไร เขียนด้วยลายมือตัวเองด้วยนะ จะพิมพ์ก็ได้ จะเขียนด้วยลายมือตัวเองก็ได้ ใครอยากฟังพิมพ์อยากฟังมาค่ะ เห็นไหมคะ คุณทรายทองไม่ธรรมดานะคะ ทุกคนเขาต้องเริ่มจากการไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครรู้เรื่องมาก่อนสักคนหนึ่งมันถูกต้องอยู่แล้ว แต่เราอย่าเอาข้ออ้างที่แบบเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าไม่เอาจงตั้งใจแบบคุณทรายเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ คุณทรายไม่รู้อะไรตั้งแต่แรกเลย พยายามที่จะศึกษาและเขียนด้วยตัวเอง เก่งมากนะคะอ่ะพร้อมทีนี้มาค่ะ คุณทรายเขียนว่าบันทึกเรียกมูลละเมิดค่าสินไหมทดแทน ข้าพเจ้านางสาวตืดตืดตืดเป็นภรรยาของนายตืดตืดตืดซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 ได้มีนายตืดตืดตืดขับรถกระบะตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของนายตืดตืดตืดจึงทำให้ได้รับบาดเจ็บตามใบรับรองแพทย์ไหล่ข้างขวาหัก ข้อเท้าซ้ายอักเสบแบบรุนแรง มีบาดแผลถลอกทั้งแขนและขาปวดเข่าทั้งสองข้าง และระบมตามร่างกาย จึงขอเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากนายตืดตืดที่ทำละเมิดให้สามีของข้าพเจ้าได้รับบาดเจ็บดังนี้ 1. ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ในวันเกิดเหตุวันที่ 29 กันยายนที่สามีข้าพเจ้าถูกนายคนนี้นะคะ ชน รถพยาบาลจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกอก ข้าพเจ้าจึงต้องนั่งแท็กซี่จากบ้านไปโรงพยาบาลบางปะกอก ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ค่าแท็กซี่ 90 บาท รวมทั้งไปและกลับคือ 180 บาท จำนวน 2 วันรวม 360 บาท ข้อ 1.2 วันที่ 8 ตุลาคม และ 22 ตุลาคม หมอโรงพยาบาลบางประกอกนัดติดตามอาการ มีใบยืนยันจึงนั่งแท็กซี่ไปตามนัด 2 วันรวมกัน 360 บาท ข้อ 1.3 ค่าขอประวัติโรงพยาบาลและแผ่นซีดีเอ็กซเรย์อยู่ที่ 260 บาท อุ้ยเก่งมากๆ หลายคนลืมขอข้อนี้คุณทราย นี่ถ้าไม่มีแบบนี้นี่คุณดานึกไม่ออกเลยนะ จริงที่บอกว่าขอค่าประวัติที่ไปขอย้อนหลังจากโรงพยาบาลมันมีอ่ะบางโรงพยาบาลถ้าเกิดว่าไปขอประวัติเนี่ยเขาก็มีค่าขอย้อนหลังค่าฟิล์มเอ็กซเรย์ค่าอะไร อันนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะ เก่งมาก 260 บาท
บางคนมันโทษตัวเองว่าเราไม่ขอมาแต่แรก
รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดอยู่ที่ 980 บาท เยี่ยมค่ะ
หรือบางคนอาจจะไปค่าทุกข์ทรมาน
ทีนี้ ข้อ 2 ค่าขาดรายได้ระหว่างการหยุดพักรักษาตัว ข้อ 2.1 ในวันที่ 29 กันยายนวันเกิดเหตุชนสามีของข้าพเจ้าได้ซื้อผลไม้มาขายเวลา 7 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาตามเวลาขายปกติของทุกวันค่ะ หลังจากนั้นสามีของข้าพเจ้าได้ไปส่งลูกนะคะเวลาเกือบ 8 นาฬิกาและขากลับขี่รถจักรยานยนต์มาถึงบริเวณที่เกิดเหตุมีกระบะที่นายคนนี้นะคะขับรถตัดหน้ารถจักรยานยนต์ทำให้สามีของข้าพเจ้าได้รับบาดเจ็บ รถพยาบาลจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกอก จึงทำให้ข้าพเจ้าต้องปิดร้านไปดูสามีที่โรงพยาบาลบางปะกอก ต่อจากนั้นต้องเดินทางไปโรงพักเพื่อแจ้งความอุบัติเหตุดังกล่าว และจึงทราบว่ารถจักรยานยนต์ที่ถูกชนไม่ได้นำส่งโรงพัก รถยังอยู่ที่เกิดเหตุข้าพเจ้าจึงต้องเดินทางมาที่เกิดเหตุเพื่อนำรถกลับบ้านเอง เหตุการณ์ดังกล่าวมาทั้งหมดนี้ทำให้ข้าพเจ้าได้ไม่ได้มาขายของที่ซื้อมาก่อนเกิดเหตุ และได้มาขายเอาตอน 18 นาฬิกาจึงทำให้เกิดความเสียหายผลไม้เน่าเสียขาดทุนดังนี้ ซื้อผลไม้มาในวันเกิดเหตุ 9,885 บาท มีบิลการซื้อเรียบร้อย และเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ขายผลไม้ไม่ได้ 5,228 บาท ข้าพเจ้าจึงขอเรียกร้องค่าขาดรายได้เป็นจำนวนเงินที่เหลือ 4,657 บาท ข้อ 2.2 เรียกร้องค่าขาดรายได้ตามใบรับรองแพทย์ 60 วันตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนถึง 29 พฤศจิกายน จึงขอเรียกร้องค่าขาดรายได้ดังนี้ การลงทุนขายผลไม้ในแต่ละวันลงทุนอยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000 บาท มีภาพร้านกับบิลการซื้อ มีวิดีโอการขายเพื่อยืนยัน และกำไรในแต่ละวันอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,500 บาทต่อวัน จึงขอเรียกร้องค่าขาดรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ตามใบรับรองแพทย์ในการสั่งหยุดก็คือ 60 วัน คูณด้วย 1,000 เท่ากับ 60,000 บาท จึงขอเรียกร้องค่าขาดรายได้ระหว่างการหยุดพักรักษาตัวรวมกันเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 65,657 บาท ข้อ 3 ค่าทนทุกข์ทรมานทางร่างกายและจิตใจ หลังจากแพทย์เอ็กซเรย์ตรวจพบว่ากระดูกไหล่ขวาหักและข้อเท้าซ้ายอักเสบรุนแรงพบแผลที่ข้อศอกขวาและแผลที่ขาทั้งสองข้าง จึงทำให้แผลตามร่างกายนะคะ ใส่เฝือกข้อเท้าซ้ายและใส่เฝือกไหล่ขวาที่หักพันผ้าก๊อซใส่สายพยุงไหล่เพื่อ จำกัดการเคลื่อนไหวลดอาการปวดอักเสบข้าพเจ้าจำเป็นจะต้องดูลูกอยู่ที่บ้านจึงทำให้สามีต้องนอนโรงพยาบาลคนเดียวทำให้สามีของข้าพเจ้าใช้ชีวิตยากลำบากมาก วันแรกสามีของข้าพเจ้าปวดไหล่มากนอนไม่ได้นอนในท่านอนปกติไม่ได้ต้องนั่งหลับ หลังจากนั้นกลับมารักษาตัวที่บ้านมีอาการปวดไหล่มากและปวดตามร่างกายปวดที่ข้อเท้าซ้ายเจ็บระบมตามร่างกายไปทั่วตัว อีกทั้งยังไม่สามารถใช้แขนข้างขวาข้างที่ถนัดได้เลยหยิบจับสิ่งของหรือกินข้าวแขนขวาไม่ได้เจ็บตึงบริเวณแผลถลอกที่แขนและขา ข้อเท้าซ้ายที่แพทย์ใส่เฝือกเดินลงน้ำหนักไม่ได้เจ็บระบมไม่สามารถเดินเองได้ ต้องมีคนช่วยพยุงและพบแผลบวมแดงตรงบริเวณผ้าก๊อซใต้รักแร้ขวาและเนื่องจากสามีข้าพเจ้ามีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน จึงทำให้แผลที่แขนและขาหายช้ากว่าคนปกติทั่วไป อีกทั้งไม่สามารถขี่รถจักรยานยนต์ส่งลูกไปโรงเรียน ขี่รถส่งผลไม้หรือขี่รถไม่ได้ตามชีวิตปกติ ต้องใช้เวลาอีกนาน เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมแพทย์นัดติดตามอาการแพทย์เอ็กซเรย์แล้วพบกระดูกไหล่ขวาติดแค่ 60% และยังคงมีอาการเจ็บตึงยังไม่สามารถขยับหรือยกแขนได้ แพทย์บอกว่าไหล่ขวาที่หักเนื่องจากไม่ได้ใช้งาน จึงทำให้มีอาการแขนลีบทำให้ต้องทำกายภาพบำบัดที่แขน ต้องใช้เวลาฟื้นฟูอาจจะกลับมายกของไม่ได้ 100% เหมือนเดิม สามีของข้าพเจ้าเป็นเสาหลัก ต้องมาบาดเจ็บ จึงทำให้การดำเนินชีวิตกระทบเป็นอย่างมาก ด้วยอาชีพขายผลไม้ต้องยกผลไม้ทำให้สามีของข้าพเจ้าเกิดความทุกข์ใจ และทรมานร่างกายกับอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ขอเรียกร้องค่าทนทุกข์ทรมานจิตใจและร่างกายเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาท จึงขอเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนทั้งหมดนี้รวม 95,657 บาท ลงชื่อภรรยา
รถประกันไม่มีประกัน
มีประกันค่ะ
เออพอโดนหักไป 20,000 กว่าบาทด้วยไงค่ารักษา
เยี่ยมมาก สรุปคือได้ครบตามที่ขอเต็มจำนวน